สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าตกขาวนะครับ ปัญหาที่สาวๆต้องระวังนะฮะ ตกขาวเนี่ยถามว่ามันเป็นยังไง มันคือของเหลวนะฮะที่มันเกิดขึ้นในช่องคลอดของผู้หญิงทุกคนตามธรรมชาตินะครับ ถามว่ามันมีอันตรายไหมไม่มีอันตรายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเป็นตกขาวที่มีลักษณะที่ปกติที่มันจะเกิดขึ้นเป็นประจำเนี่ย คือมันเกิดขึ้นมาเพื่อปรับสภาวะความสมดุลนะฮะ ความสมดุลในช่องคลอดนะครับ ไม่ให้มันเกิดอาการระคายเคืองหรืออะไรขึ้นมาในช่องคลอดในช่วง วันเวลาหรือในช่วงการมีรอบเดือนของผู้หญิงแต่ละคนนะครับ ทีนี้ตกขาวมันมีหลายประเภท มันมีทั้งแบบปกติและผิดปกติ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันผิดปกติเนี่ยมันจะมีอันตรายแน่และต่อตัวคุณเองแล้วก็ต่อคู่รักของคุณด้วยนะฮะ ผมเคยเจอเคสคดีนี้มานะฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ปกไม่ปกติเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วผมเคยเจอประสบการณ์เลวร้ายอะไรจากตกขาวนะฮะ อ่ะอันแรกมาดูกันก่อนว่าไอ้ทับตกขาวหน้าตาปกติของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีสีขาวนะครับ สีขาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น อันนี้สำคัญเลยนะครับ กลิ่นเหม็นในที่นี้กลิ่นมันจะออกมาเป็นเหมือนกลิ่นของทะเลหรือกลิ่นอาหารเน่าอะเหมือนกลิ่นเนื้อเน่าอะไรเงี้ย คือถ้าเมื่อไหร่มันเหม็นมันคาวจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดปกติขึ้น แต่ถ้ามันมีสีขาวเฉยๆ สีขาวหรือสีขาวใสเนี่ยแปลว่ามันปกตินะครับ อย่าไปกังวลอย่าไปนอยนะฮะ บางคนก็จะมีมากตอนช่วงตกไข่ ตกไข่คือก่อนที่จะมีประจำเดือนนะฮะ ช่วงที่ร่างกายตกไข่เนี่ย ช่วงที่ภาวะเหมาะกับการตั้งครรภ์เนี่ยตกขาวมันจะมีมากขึ้นนะฮะ ก่อนมีประจำเดือนเนี่ยสังเกตดูผู้หญิงหลายๆคนจะมีตกขาวมากเป็นพิเศษนะครับ ถ้ามันไม่เหม็นแล้วมันมีสีขาวปกติก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ บางคนช่วงที่มีประจำเดือนนะครับ ตกขาวเนี่ยที่ปกตินะ อาจจะมีลักษณะเหนียวขึ้นหรือข้นขึ้นได้ เมื่อกี้ผมบอกไปว่าตกขาวปกติจะต้องเป็นสีขาวแล้วใสใช่ไหมครับ แต่ถ้าในระหว่างหรือในขณะที่คุณมีประจำเดือนอยู่ มันอาจจะมีความเหนียวและมีความข้นขึ้นนะครับ อันนี้ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาจากการอ่านเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นของโรงพยาบาลหรือของคุณหมอเนี่ยฮะ แล้วผมก็พยายามรวบรวมจดโน้ตโน้ตโน้ตเนี่ยมาพูดให้สาวๆฟังเผื่อบางคนขี้เกียจไปค้นหาเองนะครับ แต่ถ้าใครมีข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้หรือดีกว่านี้เนี่ยสามารถเม้นบอกผมและเพื่อนๆที่มาฟังคลิปนี้ได้ในข้างล่างคอมเมนต์นะครับ ลงไปดูข้างล่างแล้วพิมพ์เม้นต์เลย ถ้าใครมีข้อมูลที่ละเอียดกว่าที่ผมหามาให้นี่นะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ช่วงที่ผู้หญิงจะมีตกขาวมากคือช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์นะครับ ตั้งท้องนั่นเอง ถ้าผู้หญิงท้องหรือผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีตกขาวมากกว่าปกตินะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นสีขาวอย่างที่ผมบอกอะขาวใสหรือขาวเหนียวหน่อยนึงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าปกติอยู่นะฮะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องหน่อยนะฮะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่ผู้หญิงจะมีตกขาวมากขึ้นก็คือหลังจากหมดประจำเดือนนะฮะ พอ มันจะมีก่อนนะฮะช่วงตกไข่คือก่อนมีประจำเดือนกับหมดประจำเดือน สองสาม วันแรกก็อาจจะมีมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตกขาวอย่างที่ผมบอกหน้าที่มันคือปรับสมดุลในช่องคลอดมันจะไม่ทำให้ช่องคลอดเกิดความระคายเคืองหรืออะไรก็ตามที่มาจากภาวะร่างกายของผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงในช่วงที่มีรอบเดือนหรือในช่วงตั้งครรภ์ของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้คือตกขาวปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามันไม่ปกติเป็นยังไงเหมือนที่ผมบอกผมเคยเจอเคสที่มันน่ากลัวมากแล้วมันจำมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะไอ้ไม่ปกติเนี่ยส่วนใหญ่สีสันมันจะเปลี่ยนไปอย่างแรกเลยนะฮะแทนที่มันจะสีขาวนะครับมันอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเทานะฮะบางคนอาจจะมีสีเขียวบางคนเป็นสีเหลืองบางคนเป็นสีชมพูปนเลือดนะฮะไอ้ชมพูปนเลือดนี่น่ากลัวสุดนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนสีเนี่ยอย่างมันเป็นสีเขียวหรือสีชมพูปนเลือดหรือสีเทาเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกลิ่นเสมอนะฮะเช่นกลิ่นอย่างที่ผมบอกกลิ่นคาวเหมือนเหมือนอาหารทะเลเหมือนอาหารทะเลเน่าหรือเหมือนเนื้อบูดหรือเนื้อเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลิ่นมันจะรุนแรงอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่าประสบการณ์ตัวเองนิดนึงผมเคย มีแฟนคนหนึ่งนะฮะนานละนะครับสมัยผมวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วตอนนั้นก็พวกเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกตกหงตกขาวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเขาคงจะเป็นตกขาวแต่เป็นตกขาวที่ผิดปกติเนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นมีมีอะไรกันแล้วมันมีกลิ่นเหม็นมากกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนของทะเลอ่ะอย่างที่บอกเหมือนอาหารทะเลที่คาวมากๆเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับแล้วตอนนั้นเนื่องจากว่าแฟนคนนี้เขาแพ้ถุงยางอนามัยก็เลยต้องมีเพศสัมพันธ์กันแบบที่เขารับประทานยาคุมแล้วผมไม่ใส่ถุงยางอนามัยแล้วหลังจากที่วันนั้นอะที่พอมีเพศสัมพันธ์วันที่เขาแบบ เป็นสีตกขาวสีเทาๆเขียวๆแล้วมันเหม็นคาวเนี่ยนะฮะอีกวันเดียวเองผมเป็นตุ่มๆๆเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนเป็นเป็นผดผดคันๆขึ้นเต็มน้องเคเลยนะฮะตกใจมากตอนนั้นคิดว่าเป็นโรคอะไรก็เลยไปหาหมอนะฮะหมอก็บอกว่าเนี่ยเกิดมาจากตกขาวที่มันติดเชื้อนะครับแล้วเราก็ไปติดเชื้อนั้นมาจากตกขาวนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบที่น้องเคนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะในช่องคลอดของผู้หญิงเขาเกิดการอักเสบเหมือนกันแต่เขาไม่รู้นะฮะเราด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะฮะก็เลยมีอะไรกันแล้วเสร็จแล้วหมอเขาเลยบอกที่หลังต้องใส่ถุงยางนะหรือถ้าถ้าสมมุติแฟนแพ้ถุงยางก็ต้องระวังก็คือถ้าสมมุติเขาเป็นอาการอย่างเงี้ยมีลักษณะผิดปกติเขาผู้หญิงจะต้องไปหาหมอแล้วกินยาแต่วันนั้นที่ผมโดนรักษาคือโดนฉีดยานะฮะฉีดยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะฮะเจ็บมากโดนฉีดที่สะโพกนะฮะก็เลย เป็นอยู่อีก สองสาม วันหรือ สามสี่ วันเนี่ยกว่าไอ้เม็ดเม็ดตุ่มคันนั้นจะหายทรมานมากก็เข็ดเลย จากนั้นก็เลยพยายามที่แบบหลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็เลยได้ความรู้ใหม่ว่าเออไอ้ตกขาวเนี่ยมันคืออะไรนะฮะดังนั้นเนี่ยสาวๆคนไหนนะถ้ามีอาการตกขาวผิดปกติอย่างที่ผมบอกถ้ามันเปลี่ยนสีมีสีเทาสีเขียวสีชมพูปนเลือดแล้วถ้ามันมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาโชยคือมันโชยขึ้นมาเลยอ่ะมันจะโชยเลยอ่ะอันเนี้ยผมเจอกับตัวเองผมเลยรู้ว่ากลิ่นมันโชยขึ้นมาเลยเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันโชยขึ้นมาเนี่ยคุณต้องไปหาหมอแล้วนะฮะว่ามันไป ผิดปกติอะไรมันติดเชื้ออะไรมันเกิดการอักเสบหรือเปล่าไม่อย่างนั้นตัวคุณเองก็จะเจ็บด้วยแล้วก็ผู้ชายแฟนคุณหรือสามีคุณถ้าไม่รู้แล้วก็มามีเพศสัมพันธ์แบบไม่ใช้ถุงยางเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกอันตรายเหมือนกันนะครับอีกอาการหนึ่งที่สังเกตได้นะครับสำหรับตกขาวที่ผิดปกติเนี่ยคุณจะคันนะฮะคันในช่องคลอดด้วยคันที่น้องสาวด้วยนะฮะมันจะร่วมกันมานะครับสีเปลี่ยนมีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีอาการคันนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามคันน้องสาวคันขึ้นมาเนี่ยนะฮะจงจงไปหาหมอซะนะครับทางที่ดีไปหาหมอเดี๋ยวหมอเขาก็จะรักษาตามวิธีตามอาการว่ามันเกิดจากการติดเชื้ออะไรนะฮะเชื้อรามากเกินไปหรือเปล่าหรือมีแบคทีเรียเจือปนมาหรือเปล่าหรือเกิดการอักเสบหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะฮะหมอเท่านั้นที่จะรู้นะครับไปตรวจไม่ต้องอายหมอนะฮะเรื่องนี้สำคัญถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเกิดขึ้นกับน้องสาวเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนะฮะต้องไปหาหมอให้หมอรักษาให้หายแล้วก็ทางที่ดีนะครับช่วงที่มีอาการของตกขาวผิดผิดปกติเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเหม็นหรือเปลี่ยนสีหรือมีกลิ่นเนี่ยนะครับควรงดการมีเพศสัมพันธ์บอกกับแฟนเลยว่าเอ้ยตอนนี้น้องสาวไม่แข็งแรงนะเดี๋ยวงดสัก สี่ห้า วันนะเดี๋ยวหายแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับหรือถ้าผู้ชายไม่ยอมจริงๆดื้อรั้นจริงๆก็ต้องใส่บังคับให้ใส่ถุงยางอนามัยไม่นั้นมันจะเกิดผลเสียทั้งต่อตัวผู้หญิงและก็ผู้ชายเองนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนี่ผมโน้ตมาด้วยว่าสาเหตุที่ทำให้ตกขาวผิดปกติเนี่ยมันเกิดมาได้หลายแบบนะครับมันจะมีการติดเชื้อจากแบคทีเรียนะฮะอันเนี้ยถ้าติดเชื้อแบคทีเรียมากปริมาณมากเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดอาการช่องคลอดอักเสบร่วมด้วยอย่างที่ผมบอกมันจะเจ็บมันจะคันนะฮะมันจะแสบๆคันๆนะฮะเหมือนที่ผมเคยเป็นที่น้องเคเนี่ยมันแสบๆคันๆทรมานมากแล้วผมเชื่อเลยว่าเวลาผู้หญิงเป็นเองเนี่ยผู้หญิงก็จะแสบๆคันๆในช่องคลอดนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิดปกติคือเชื้อราถ้ามันมีมากเกินไปนะครับแต่ถ้ามันมีในปริมาณพอเหมาะมันก็ไม่อันตรายแต่ถ้ามากเกินไปมันก็อันตรายมันก็อักเสบได้เหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ตกขาวผิดปกติก็คือคนที่เป็นเริมเป็นเริมที่ช่องคลอดหรือมีเชื้อไวรัสเริมเนี่ยมันก็มาจากไวรัสอยู่แล้วนะครับไวรัสหลายๆตัวเลยมันก็จะทำให้ตกขาวเกิดอาการผิดปกติได้ถ้าคุณติดเชื้อมาทางช่องคลอดหรือในระบบสืบพันธุ์นะฮะ สุดท้ายเกิดจากการแพ้สารเคมีนะฮะบางคนไปใช้พวกน้ำยาล้างช่องคลอดแล้วไปสวนล้างนะฮะหรือน้ำยาอาบน้ำครีมอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วดันไปสวนล้างแล้วเกิดอาการแพ้มันก็ทำให้ตกขาวผิดปกติเกิดการอักเสบในช่องคลอดได้เช่นกันนะฮะหรือบางคนแพ้ผ้าอนามัยแพ้แคฟรีก็มีนะฮะแพ้ไอ้แผ่นรองอนามัยอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดอาการของตกขาวที่เปลี่ยนสีหรือมีกลิ่นได้นะครับอันนี้เป็นสาเหตุนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเกิดอาการแล้วยังไงก็ต้องไปหาหมออย่าซื้อยามากินเองหรือรักษาเองนะครับไปหาหมอดีกว่าจะได้รู้แน่นอนว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็จะได้รักษาได้ถูกทางนะครับวันนี้ก็สาระล้วนๆนะครับเป็นเรื่องของสุขอนามัยที่ผมว่าผู้หญิงต้องรู้และจำเป็นต้องรู้มากๆจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะครับ save ตัวเองไว้ดีที่สุดอ่ะสุดท้ายก่อนจากกันยังไงก็ตามนะฮะการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยคือการใช้ถุงยางอนามัยนะครับใส่ถุงยางไว้มันป้องกันการติดโรคป้องกันการแพร่เชื้อแล้วก็อย่างที่ผมบอกอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ผมเคยเจอมานะครับอันนี้เอาประสบการณ์มาเล่าเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเซ็กเนี่ยการการใส่ถุงยางอนามัยจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคู่รักทุกคนนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียง อยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิคนะครับ บทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณ สร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะฮะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสิบสาม แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ